สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เอาเซฟ จัดแม่ลูก จัดเข่า จัดเข่า โอ้ย เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ได้กระสอบหนึ่งแม่มันหล่น จะแม่นควายบ่หรือแม่นหมามาเหยียบ เออ เออ ควายกับพะเลือกควายก็ได้ เออ จ้องอยู่เลย ควายก็ได้ เออ จ้องเหยียบฟ่อนข้าว เก็บมาไว้กันแท้นา แล้วก็ยังนำมาเหยียบอีก กระโพดกระโพมะม่วงมึกเตียง เออ เม็ดข้าวเหี่ยว่าซั่นพุ่นน่ะ ขนละเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มื้อแลงนี่ก็สิโทรหารถให้รถมาสีให้แล้ว ป้าบ่ได้แล้ว ข้าวแห้งคัก กรอบคัก พุ่นน่ะ คนรอยืนแอคชั่นอยู่เทิงๆ พุ่น <laughs> น้องเซฟ รถลูกนะคะ ลูกเขยนะคะ มาช่วยป้าอรขนข้าวเด้อ ได้สามรอบแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้รอบที่สี่ โอ้ย ค่อยๆ สู้เด้อลูกเด้อ นี่แหละกองแรกเล่นที่ยายเกี่ยวนั่น
โอ้ น้ำปักสี
โอ้ย เซฟมาขึ้นไปเลี้ยงอยู่เทิงๆ หั่นน่ะ บ่ต้องเลี้ยงแล้ว โยนเข้ากลางๆ เลยลูก เออ น้ำหลายอะเนาะ คันแท้หน้ายายบ่ได้ตัดได้สัน เออ ปีหน้านี่ก็น้องเซฟเดี๋ยวมาตัดซอยยาย อยู่ดีมีแฮง เออ เออ เงือดหลาย <laughs> น้องเซฟบอกว่าเงือดหลายว่าซั่น <laughs> เสร็จแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็ยังอยู่น้อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ยังเกี่ยวบ่ทันได้แล้วนี่ ลุงใหญ่กำลังซอยเกี่ยวอยู่นี่ เดี๋ยวก็สิให้แล้ว
มาเล็มมาแล้ว
อันนี้ ลุงใหญ่บอกว่ามาเล็มให้มันแล้วว่าซั่นว่า เนี่ย แดดเด้ลุงเอ้ย
นี่แดด
เออ แดดคัก
ขึ้นที่เราได้
เออ มันแดดแล้วก็พักซะก่อนเด้ พักกินน้ำซะก่อน
เป็นสอบนี่ซะก่อน
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขนมาแล้ว ขนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ นะคะ ป้าอรก็จะให้รถเขามาสีให้นะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย แดดคักแดดแน่มื้อนี้ อันที่ใส่กระสอบไว้นี่ก็เป็นข้าวที่ป้าอรเกี่ยวฮวงใส่กระสอบแล้วก็มาผึ่งให้มันแห้ง แห้งแล้วเด้อค่ะเด้อ
หาหม่องยืนก่อน
มื้อแลงช่วงบ่ายเดี๋ยวก็สิให้รถเพิ่นมาสีให้พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เกี่ยวตัวนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ยังบ่หลายดอก ยังน้อยหนึ่ง คันเกี่ยวกับลุงใหญ่ก็สิได้ดอกผู้ละกระสอบอยู่ดอก ก็เอาแต่ฮวงนะคะเนาะ โอ้ ฮ้อนฮ้อน <laughs> เสพหัวขวัญผู้อุ้ยจาม <laughs> งามบ่เซฟ ข้าวยายงามอยู่บ่ งาม โอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เหี่ยเบิดแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย เฮ็ดมันค่อยๆ แหน่ เซฟเอ้ย อย่าอาปานนั่น อันน้ำฝนไหลลูกหล่าเอ้ย บ่ทันได้อันรถบ่ทันได้สีหันหลอนเบิดเลย <laughs> เหี่ยได้ประมาณกระสอบหนึ่งพุ้นละเด้อลุงเอ้ย เออ น้องเซฟเฮ็ดเหี่ยอยู่ในคันแทนาหว่า ได้กระสอบหนึ่งพุ้นละ เออ น้องเซฟคนหล่อคนขยัน เดี๋ยวสีข้าวแล้ว เดี๋ยวสิสั่งหมูกระทะมาเลี้ยงเพิ่นอยู่ เออ พ่อแม่พี่น้องนี่ กองบักใหญ่เด้นี่ บ่แม่นกองน้อยๆ เด้อ มื้อแลงถ้าลุ้นสิได้จักกระสอบ แล้วล่ะบัดนี้ปีนี้ ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดี โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว รถก็พร้อมที่จะกลับแล้ว โอเคเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อเซฟเด้อ ขอบใจหลายๆ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยายไปหาเด้อ เออ ไปแล้วนะคะ น้องเซฟเป็นคนขับนะคะ ขากลับ พ่อก็เป็นคนงอยท้าย ก่อนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เรียบร้อยแล้ว โอ้ย วิดแล้วปีนี้ กะสิยังแต่สีละมื้อแลงเลยล่ะ สีแน่นอนพ่อแม่พี่น้อง ถ้าลุ้นเด้อค่ะเด้อ สิได้จักกระสอบ